สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีรถ ให้เราซ่อมนะครับถึง2คันนะครับ ปัญหาที่เราเคยเกริ่นไว้นะครับ นี่ครับ ซี่ลวดครับ มันหักครับ หัก 4-5 เส้นแล้วเราก็เลยเชื่อมครับเชื่อม ซี่ลวดไว้นะครับเพื่อ เอาไปใช้งานก่อนนะครับถ้าไม่เอาไปใช้งานนะครับก็ไม่มีรายได้เข้ามานะครับ ก็จำเป็นต้อง ยื้อกันไว้ก่อนนะครับก็เป็นการเชื่อมซี่ลวดใช้งานไปก่อนชั่วคราวนะครับ พอเรามีเวลาทำนะครับเราก็มาแก้ไขกันโดยวันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนซี่ลวดนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ นี้เราก็จะ มาถอดยางออกนะครับ วงล้อนี้นะครับมัน รู้สึกว่าสภาพ เย็นหมดแล้วอันเดี๋ยวเราก็จะมาขัดนะครับขัดแล้วก็จะพ่นสีใหม่ ส่วนนี้ก็ พ่นเหมือนกันนะพ่นเหมือนกัน พ่นให้ดูดีหน่อยนะ แล้วก็จะเปลี่ยนซี่ลวดนะ สังเกตเห็นนะครับเนี่ยที่เราซ่อมไว้ชั่วคราวนะครับ หักนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6ซี่นะครับ ฝั่งเดียวทั้งหมดนะครับ ก็ วิเคราะห์ได้ว่านะครับการรับน้ำหนักนะครับมันจะรับอยู่ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้ก็จะไม่เป็นไรนะ มันเป็นรถพ่วงข้างนะครับการรับน้ำหนักนะครับมันก็จะใช้น้ำหนักเยอะนะครับ ฝั่งไหนที่รับฝั่งไหนที่มีของหนักนะครับมันก็จะกดลงฝั่งนั้นนะ เดี๋ยวโอกาสต่อไปนะครับอาจจะมีการ modify นะครับป้องกันซี่ลวดนะครับ ที่จะไม่ให้หักนะ แต่ต้องคิดหาวิธีก่อนนะส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนซี่ลวดก่อนนะเดี๋ยวขอถอดก่อนนะ ครับหลังจากที่เราถอด ยางนอกแล้วก็ยางในออกนะครับก็จะเหลือแต่วงล้ออย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะทำการตัดเลยครับ ใช้ใบตัดนะครับเราจะตัดนะครับ ตัดระหว่างตรงนี้นะครับ คือเราจะไม่ตัด ทั้งหมดนะคือเราจะเอาตัวเนี้ย เอาของเดิมอย่างเงี้ยคือเก็บไว้นะครับเผื่อมีประโยชน์ในวันข้างหน้านะครับถ้า ซี่ลวดหักนะครับเราก็ จะเอาตัวนี้นะครับตัวที่เกี่ยวนะครับ มาเกี่ยวแทนตัวเดิมนะครับแล้วก็เชื่อมติดนะเชื่อมติดไว้ เพื่อใช้ชั่วคราวนะครับถ้ามีซี่ลวดซี่ใดหักนะ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับร้อยแล้วก็เชื่อม ใช้งานชั่วคราวคือมันแก้ปัญหาได้เฉพาะหน้านะครับดีกว่าที่เราจะปล่อยให้เขา หักทั้งหมดนะครับแล้วก็จะขี่ต่อไปไม่ได้นะ นี่เราก็มาตัดกันแล้ว ก็เก็บไว้นะครับมีประโยชน์นะครับไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้ง ครับหลังจากที่เราตัดซี่ลวดออกหมดแล้วนะครับบางส่วนนะครับเราก็จะเก็บไว้เป็นสแปร์นะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับไว้แก้ไข ยามฉุกเฉินนะครับ สำหรับที่เห็นนะครับอันนี้เราก็จะ ทำการขัดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปพ่นสีนะ พ่นสีแล้วก็ มาใส่ซี่ลวดกันใหม่ฮะ ขอขัดกัน ครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการพ่นสีนะครับ แล้วก็ปล่อยเขาไว้แห้งก่อนนะครับแล้วก็จะไป ใส่ซี่ลวดกันนะครับ ตากแดดก่อนครับ ครับหลังจากที่สีแห้งแล้วนะครับอันนี้เราก็จะมาใส่ซี่ลวดกันนะครับ สำหรับซี่ลวดนะครับเราก็จะใช้เบอร์90 x 10 x 161นะครับ สำหรับขอบ17นะครับซึ่งจะเป็นตัวอ้วนนะครับขอเป็นแบบตัวอ้วนเลยรับน้ำหนักเยอะๆนะ เขาก็จะแยกมาแล้วนะครับระหว่าง มุม45กับ มุม90นะครับแยกมาให้เราโดยเฉพาะนะ ก็คือหัวกับท้ายนะครับจะสลับกัน อย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องมาแยกอีกทีนะ แล้วเขียนไว้ก่อนนะครับ45 90นะครับ45ไว้ฝั่งนี้นะ90ไว้ฝั่งนี้ ก็คือวางไว้คนละฝั่งนะครับ45ฝั่งขวานะครับ จำไม่ง่าย90ฝั่งซ้ายนะครับเพื่อไม่สับสนนะครับ สำหรับการดู ขอบนะครับด้านในนะครับด้านในสองข้างอย่างนี้นะด้านในสองข้างอย่างนี้ ก็จะเป็น90นะครับก็เป็น90เราจะเขียนไว้ เขียนให้ดูนะครับจริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้ ส่วนด้านนอกนะครับมันก็จะเป็นมุม มันจะเป็น slope อย่างเงี้ยนะเป็น slope ขึ้นไปอย่างนี้ก็จะเป็น45นะ เป็น45ก็คือด้านนอกนะ ด้านนอกคือ45ทีนี้ เราก็มาลอง ดูนะครับว่า45กับ90นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับก็ ทดลองดูได้นะครับ นี่เราก็จะแยกนะครับแยกซ้ายกับขวานะ ระวังจะสับสนกันนะครับ นี่ก็แยกออกมา อันนี้ก็จะเป็น90 90เป็นมุมนี้เดี๋ยวเราไว้ฝั่งนี้ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็น45นะ สำหรับ45กับ90นะครับ ซี่ลวดนะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะอันนี้เป็น90นะครับ อันนี้จะเป็น45นะครับคือถ้ามองด้วยตาเปล่ามันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับไม่แตกต่างกันเลย คือ45เนี่ยจะดูลักษณะนะครับเขาจะไม่ตรง จะไม่ค่อยเป็นเหลี่ยมเท่าไหร่นะครับเขาจะชี้ขึ้นไปนิดหนึ่งนิดเดียวเองนะแต่เรามองไม่ค่อยเห็นนะ แต่นี้90นี่ส่วนที่เป็นฉากนะครับจะเยอะกว่านะครับจะเยอะกว่า ก็ง่ายๆนะครับเช็คง่ายๆอันนี้เราแบ่งแล้วนะครับระหว่าง45 90นะครับ อันนี้เราก็มาใส่กันเลยครับ45ด้านนอกนะครับด้านนอกมันจะมี slope อย่างเงี้ยมันก็จะ เข้ากันนะเข้ากันพอดี สำหรับการเช็คนะครับว่า เราใส่ถูกหรือเปล่านะครับ หลักการง่ายๆนะครับก็ลองดูนะครับ เนี่ยที่เขียนไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็น90 90 45 45นะครับอันนี้จะเป็น ซี่ลวด90นะครับเราก็จะใส่ฝั่ง90นะ แล้วก็45เราก็จะใส่ฝั่ง45นะ แล้วเราลองดูนะครับเนี่ยเวลาเรา นั่นดูนะครับ ตัวนี้มันก็จะขยับได้อย่างนี้นะ ส่วน ตัว90ก็จะขยับได้เหมือนกันนะ แล้วเราลองสลับดูนะครับเอา90ไปใส่45นะ45มาใส่90ของ90มาใส่45เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับมันใส่ได้ แต่ตัว45นะครับมาใส่ช่อง90นะครับตรงนี้นะครับระยะมันจะไม่ได้มันจะไม่ขยับมาเลยครับเดี๋ยวใส่ให้ดูพร้อมๆกันนะ ก็จำไว้นะครับเดี๋ยวผิดอันนี้90เนี่ย90ตัวบน90นะครับเวลาเรา ขยับมาอย่างนี้นะครับมันก็จะ slope ตามขอบที่เป็นมุม slope อย่างนี้นะก็ slope ตามขอบมาอย่างนี้ส่วน45นะ45มันก็จะติดแงกอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะติดแงกมันจะไม่ตาม slope อย่างนี้นะเห็นไหมอันนี้90มันก็จะเข้ามาได้อย่างนี้ มี90ก็จะเข้ามุมนี้ได้ ส่วน45ก็จะเข้าไม่ได้เดี๋ยวสลับกัน ระวังงงนะครับระวังงง เนี่ยอันนี้45อันนี้เราก็มาใส่กันครับ เราใส่45ก่อนแล้ว ตัวเป็นตัวนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ประสบการณ์ทำงานก็จะทำงานด้าน ไฟฟ้ากำลังนะครับจะเป็น ช่างซ่อมบำรุงซะส่วนใหญ่นะครับเป็นพวก maintenance นะครับงานทางด้านวิศวกรนะครับทางด้าน engineer นะ ทางด้านโรงงานนะครับ ก็รู้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องไปรู้เฉพาะไฟฟ้านะครับก็จะรู้เรื่องเครื่องกลนะครับเครื่องกลแล้วก็ระบบ mechanic ระบบ pneumatic ระบบ ไฮดรอลิกต่างๆนะครับเราก็จะรู้แทบทั้งหมดนะระบบ control ไฟฟ้าอะไรนะแต่นี่เราได้ วางมือจากการทำงานนะครับก็กลับมาอยู่บ้านนะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับพอมีเวลาก็ทำคลิปบ้างนะครับก็ทำงานส่วนตัวบ้าง ก็ ประสบการณ์นะครับได้จากการทำนะครับถ้าไม่ทำนะครับเราก็จะไม่รู้อะไรเลย นี่เราก็ได้จากการทำบ่อยๆนะ อันนี้45ใส่หมดแล้วอันนี้ก็ใส่90รูเว้นรูนะครับรูเว้นรู นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็มากลับด้านนะ นี่กลับด้านเสร็จแล้ว นี่เราก็มาใส่45นะ45ที่เหลือ สำเร็จไม่สำเร็จนะครับอยู่ที่การทำของเรานะครับ กลับด้านใหม่ โอเคครับก็วิธีของเราก็เป็นแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องมี พิธีอะไรมากมายนะ ไม่มีหลักวิชาการอะไรมากมายนะครับ นี่เราก็มาใส่ วงล้อกันนะครับ นี่เราใส่ไปเลยครับ สังเกตเห็นนะครับว่าอยู่ด้านบนนะครับฝั่งขวาเราก็ใส่ไปก่อน ใส่เพื่อประคองไปก่อนนะ ค่อยมา จัดกันทีหลัง ใส่นะครับ1 2 3 4 5นะครับแต่เวลาเรานับนะครับ คือนับ1 2 3 4นะครับนับแค่4นะครับถัดจากอันแรกนะครับ อันแรกอันที่1นะครับก็นับ1 2 3 4นะครับ นับรูนะครับ1 2 3 4เนี่ยใส่ไป1 2 3 4ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างคลิปที่แล้วนะครับก็จะมีการตั้งศูนย์นะครับแบบบ้านๆนะเดี๋ยววันนี้ก็จะตั้งอีกนะ ไม่มีเครื่องมืออะไรมากมาย ทำเพื่อใช้งานได้นะครับไม่ได้ไปทำแข่งกับใครนะครับ45นะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็เอา90นะครับเอามาไขว้กับ45นะครับ เนี่ย ไขว้กับ45มันก็จะมี รูบ่งบอกอยู่นะครับว่า ฝั่งบนฝั่งล่างนะครับ จะใส่ไปครับ ไขว้กันนะครับไขว้กันสลับกันอย่างนี้ อันนี้ก็จะสังเกตเห็นง่ายๆนะครับก็เป็นรูเป็นรูไป ก็ค่อยๆนั่งทำไปนะครับเพลินๆนะ ทำไปอาจจะหลับได้นะ สำหรับฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาสลับนะครับสลับอีกหนึ่งฝั่งนะ ก็จะเป็นด้านบนนะครับ ด้านบน จะมีรูด้านบนแล้วก็รูด้านล่างนะครับด้านบนนะครับ มันจะเข้ากันแนวเก่าเลยนะแนวเก่าเลย จะสลับกันกับ4นับไป4นะครับ ฝั่งนี้เราเล่นคู่เลยนะเล่นคู่เลย ได้ไวนะครับ1 1 2 3 4 1 2 3 4นี่ก็ใส่ทีละคู่นะครับอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากที่เราทำไปนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับก็จะหลับแหล่ไม่หลับแหล่นะครับวันนี้ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็เช็คดูด้วยนะครับว่ามันสลับกันถูกต้องหรือเปล่านะครับมัน ครบรูหรือเปล่านะ นี่เราก็เรียบร้อย ครับหลังจากที่เราใส่ซี่ลวดนะครับแล้วก็ตั้งซี่ลวดนะครับ เป็นระยะเวลาก็ หลายชั่วโมงอยู่นะครับทำไปก็จะหลับไปนะครับ นี่ก็จะเห็นได้ว่านะครับเบอร์นี้นะครับเบอร์นี้เบอร์ ก็เป็นเบอร์นี้นะครับ9คูณ10 9คูณ10คูณ161นะครับ ก็รู้สึกว่าซี่ลวดมันจะยาวไปนะครับ ยาวไปนี่เราก็ต้อง มาเจียออกนะครับ นี่มาเจียออก เพราะว่าเราไม่เคยใส่ตัวอ้วนแล้วเคยใส่แต่ตัวผอมๆนี่มาใส่ตัวอ้วนเปลี่ยนเป็นตัวอ้วนนะครับเขาก็ทางร้านก็หยิบมาให้เลยนะ เราก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับเราก็ เอาตามเชื่อตามร้านค้านะครับแบบสเปคนี้นะครับขอบ17ก็เป็นของเวฟนะครับ มันก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องมาเจียตรงนี้ออก แล้วก็ เจียนี้ออกนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับง่วงนอนแล้วครับเดี๋ยวต่อกันในคลิปหน้านะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับอุปกรณ์เราในการตั้งง่ายๆครับ